ศรีธนญชัย จงโชคดี
สามสองหนึ่งไป
ไปได้นะครับ
ไปลูกไป
สบายสบาย
ศรีธนญชัยครับ
ไปคือบาง
ที่นี่เลยเที่ยวดากรอบนึงนะครับ ไปต่อนะครับ
อ่า
โอ
หลุนกันเดิน้กันเพราะอ่าเป็นแบบไม่ตัวเลขสูงทัน
ยแน่นอนมากมากๆโอ้ยมันคือเหลื่อมเนาะมื้อนี้เนาะจอโทรศัพท์เมิดบ่เห็นหยังเลยนะครับเฮ้ยแล้วบนละควนบังไฟก็ได้
การเดินทางมันเลยดี
เดี๋ยวเด้อ
แน่นอน
เอาเห็นแล้วเห็นควนบังไฟแล้วเอาฝากไว้ที่เบาและหมานครับศรีธนญชัย
บุละต้นยางพุ่น
นี่คือ
ลมพามันไป
ศรีธนญชัยครับ หาหมองอยู่หมองนอนแล้วละหาง
ก็เป็นไฟที่เผายืดเยื้อเพราะประมาณเนื้อได้จับเผาและกะมียัน
เบิ่งกันไป เบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับ
นะครับ